ดีจ้าวันนี้เราจะมาเอามิม
มาเอามิมคือเก่าเหมือนเดิม
เวลาเดิม
ที่เก่าเวลาเดิมหลังเลิกงาน
ออกล่า นักล่ามิม
นักล่ามิมครับ อยู่ไสกะพ้อ
มึงเด้อค่ะ อยู่สวนผู้ใดเนี่ยมาลักเอา <laughs> อันนี้ฮังที่หนึ่งของมื้อนี้แม่นบ่ แม่นบ่พ่อใหญ่ เป็นจังได๋ ฮ้ายคักติฮังเนี่ย
ฮังนี้ฮ้ายครับ
โอ้ย
ตาโปแล้วครับวันนี้
<laughs> เซียนมิม เซียนมิมโดนตอดเด้อค่ะมื้อเนี่ย
มีเซียนโดนตอดครับ เขาก็จะเขี่ยออกก่อนไง
ได้แล้วค่ะ เซียนมิมกำลังเอามิม
โอเคครับ ผ่าน ตอดข่อยตาโป
<laughs> ปาด นี่ฮังที่หนึ่งของมื้อนี้แม่นบ่
แม่น ถืกต่อยพร้อม หางคิ้วโปโล
น้ำหลายบ่
น้ำเต็มเปี่ยม
เปิด ปาด